นะครับข้อที่6ว่าด้วยเรื่องของเลขจำนวนจริงนะครับและการแก้ สมการเนาะแต่นี่เป็นสมการพิเศษนิดนึงครับเป็นสมการของabsolute หรือค่าสมบูรณ์นั่นเอง ซึ่งถ้า absolute ของค่าสมบูรณ์เนี่ย นะครับมันก็จะมีวิธีแก้2วิธีเช่นเดียวกัน นะ2วิธีก็คือวิธีแรกก็คือวิธี พี่ใช้คำว่า วิธีปกติหรือแมนนวลเนาะเป็นแบบแมนนวลอะนะคิด ตามปกติเลย นะครับก็จะใช้วิธีการยกกำลังสองนั่นเอง เขาเรียกว่ายกกำลังสองสองข้าง อันนี้คือแมนนวลเนาะ แต่พี่แนะนำไหมไม่แนะนำแต่พี่มีวิธีให้ใช้ครับอีกวิธีหนึ่ง อันนี้คือใช้เฉพาะในห้องสอบนะ ถ้าไปเรียนนะกับใครข้างนอกหรือครูเขาก็จะไม่ได้บอกวิธีไหน นะครับแต่ว่าถ้าเราทำข้อสอบไม่ต้องสนใจวิธีการฮะ ขออย่างเดียวคือได้คำตอบถูกไหม เราอยากเรียนเก่งหรือเราสอบเก่งครับ เราอยากสอบเก่งเราอยากได้คะแนนเพราะฉะนั้นทำวิธีไหนก็ได้ที่ได้คำตอบแล้วก็ไวที่สุดแล้วก็แม่นด้วย นะครับก็คือวิธีการแทนค่านั่นเอง แทบจะเป็นท่าไม้ตายของพี่เอเลยนะตัวนี้แทนค่านะครับ เพราะแทนค่ามันคืออะไรฮะมันคือวิธีการตรวจคำตอบจริงๆมันก็คือหลักการคณิตศาสตร์ หลักการหนึ่งนะแต่เป็นหลักการของการ backward นะครับนะในการย้อนกลับ วิธีการทำซึ่งมันง่ายกว่าในบางข้อ พี่เอพูดแค่นี้ ง่ายกว่าในบางข้อไวกว่าในบางข้อเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่างข้อนี้ เขาถามเลยว่า x มีค่าเท่าไหร่ ถ้าเจอลักษณะเนี้ย นะครับแล้วโจทย์มีประมาณเนี้ยตั้งเป็นสมการนู่นนี่นั่น นะครับ นะไม่ได้ยาวอะไรมากหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ต้องแก้อะไรใช้วิธีสมาหลามาก ตัวนี้ น้องๆสามารถนำช้อยไปลองแทนได้ เพราะถ้ามันแทนไม่ได้น้องจะถูกมันจะต้องตัดช้อยไปเลย2ช้อยทันทีเดี๋ยวพี่เอทำให้ดู โอเคไหมพี่เอเลือกแทนค่านะครับมาดูวิธีการทำ วิธีการทำไม่ยากครับ เราก็เลือกเลย นะตามใจน้องๆเลย แต่โดยปกติพี่เอแนะนำอีกนิดนึง advance ไปอีกนิดนึงก็คือ ปกติถ้ามันเป็นโจทย์ง่ายๆ เขาจะไม่ค่อยตอบหรอกกอไก่ เขาจะตอบขอไข่คอควายงองูอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งถ้าเราจะแทนค่า นะครับแต่จริงๆอันนี้แล้วแต่น้องๆนะสามารถที่จะ ปรับได้ตามสถานการณ์เลยแต่ถ้าเป็นพี่เอจะลอง ตัวบวกก่อน ดีไหม ลองตัวบวกก่อนว่าตัวบวกเนี่ยมันโอเคไหมนะครับถ้าตัวบวกมันโอเค ก็ ไปต่อด้วยตัวบวกอีกทีนึงนะครับแต่ถ้าไม่โอเคก็แสดงว่าติดลบอะไรประมาณนี้นะลองดูนะฮะ แทนค่านะเราก็จะแทนค่า แก้ไขนิดนึงเป็นแทนค่า x เท่ากับ พี่เลือกเป็นบวกก่อนแล้วกันนะก็คือแทนด้วยเลข9เพราะพี่เอมั่นใจว่าอาจจะลบ9อาจจะไม่ใช่ก็ได้ นะแต่ มันจะใช่หรือไม่ใช่ไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่ต้องซีเรียส น้องมั่นใจแล้วแทนเลยแต่ถ้าบวกเนี่ย มันรู้สึกง่ายกว่าเราก็แทนค่าบวกไปก่อนถูกไหม ถ้าแทนก็จะเป็น absolute ของ2คูณด้วย9บวกด้วย4 absolute ปิด absolute แทนด้วย9ลบ5นะครับแล้วก็ absolute ปิด นะเราแทนไปเลยเนี่ย x มี2ตัวเห็นไหม นี่ แทนไปเลยฮะมันก็จะได้ตัวนี้ กับตัวนี้ โอเคเนาะนะครับจากนั้นคิดสมการตามปกติเลย18บวก4ครับ9บวก5เป็น9ลบ5เป็น4นะฮะ ก็จะได้เป็น absolute ของ22 absolute ของ4ตรงไหมเนี่ย ไม่ตรง นะครับแสดงว่าพี่คิดผิดไหม นะไม่ได้คิดผิดหรอกคิด เราวิธีการเราถูกแล้วแต่ว่าแค่ตัวนี้มันไม่ใช่ตัวเลือกของเราเพราะฉะนั้น พี่สามารถที่จะ ตัด choice ได้เลย2 choice นะครับ เพราะ9เนี่ยแทนแล้วไม่จริง ตัดไปเลย2 choice ครับไม่ใช่แน่ๆนะครับไม่ใช่แน่ๆนะจากนั้นถามว่าเราต้องแทนลบ9ไปไหม ไม่ต้องแล้วครับน้องเราเสียเวลาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราต้องแทนด้วย1ส่วน3หรือลบ1ส่วน3เลย นะครับ นะแต่ถ้าเป็นพี่เอจะลองแทน1ส่วน3อีกทีหนึ่ง นะครับยังไงก็ยึดบวกไว้ก่อนอย่างที่บอกว่าการยึดบวกไว้มันง่ายกว่าถูกไหม การคิดด้วยค่าบวกอะ หรือว่าเราชอบคิด ติดลบก็แล้วแต่นะได้หมดได้หมดไม่ซีเรียสนะครับอยู่ที่เราฝึกฝนมา เปลี่ยนใหม่ครับเป็น x เท่ากับ1ส่วน3ครับ ยังมั่นใจในบวกอยู่ให้น่าจะใช้ได้ นะครับหลังจากที่ลบ9เป็นติดลบไปแล้วมันน่าจะอีกตัวน่าจะบวกนะ ก็ลองแทนดูนะครับ2คูณด้วย1ส่วน3บวกด้วย4เท่ากับ1ส่วน3ลบ5ถูกไหม เพราะว่าอะไรครับ x ก็คือเป็น1ส่วน3 x ตัวนี้ก็1ส่วน3เห็นไหมฮะก็จะแทนลงไป นะครับ อ่ะคูณกันไปโอ้นี่เป็นเศษส่วนนิดนึงนะก็ไม่เป็นไรนะ2ส่วน3บวก4นะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็น อันนี้ต้องหาอะไรฮะคอรนอเนาะซึ่งคอรนอก็เป็นเลข3อยู่แล้วเพราะฉะนั้น เพ่ก็เลยเอา3คูณ ลบ5นะครับ คูณตัวเลข5เป็น3 5 15ส่วน3 นะครับแปลงเลข5นิดนึง นะครับนะถ้าอันนี้ก็คือจริงๆแล้วมันคือส่วน1ถูกไหมครับเวลาเราจะเปลี่ยนเป็นเศษส่วนที่เท่ากันเนี่ย เราต้องคูณให้ส่วนเท่ากันก่อนก็คือเป็นเลข3เพราะนั้นเราก็ต้องคูณด้วย3ส่วน3นั่นเอง นะครับ อ่ะ ทีนี้อ่ะตัวนี้ก็ต้องคูณเหมือนกันนะครับตัวซ้ายอ่ะตัวซ้ายทำด้วย ตัวซ้ายทำเหมือนกันเลยก็คือเอา3ส่วน3คูณเข้าไปก็กลายเป็น12ส่วน3นะฝั่งขวาพี่เอลบเลยได้ไหม ลบเลยนะครับเหลือ14นะครับติดลบ14ข้างล่างยังเป็นส่วน3เหมือนเดิม นะครับทางซ้ายล่ะบวกกันได้เท่าไหร่ครับ14ส่วน3ไหม ใช่นะครับ หลายคนบอกเฮ้ยมาถึงบรรทัดนี้พี่เอไม่ตรงครับไม่ตรงตอบเลยลบ1ส่วน3แน่นอน ไม่ใช่นะ ดูดีๆนะครับอันนี้คือ ค่าสมบูรณ์เพราะฉะนั้นค่าสมบูรณ์ของ14ส่วน3ออกมาเป็น14ส่วน3เป็นบวกและทางขวามือก็เป็น บวกเช่นเดียวกันเพราะนั้นข้อนี้ จริงครับน้องๆนะจริงนะ เพราะฉะนั้นเราได้คำตอบแล้วว่ามันคือ1ส่วน3เนี่ยถูกต้อง เพราะฉะนั้นข้อนี้ ตอบข้อกอไก่ฮะข้ององูก็ผิดอยู่ดีนะครับตอบข้อกอไก่ เรียบร้อย ถูกแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นกอไก่แน่นอนนะครับ อ่ะมาร์กไว้ตรงนี้ นะ ไปดูนะครับ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นวิธีแทนค่าเนี่ย พี่บอกเลยถ้าไม่ตายเดี๋ยวพี่มีให้อีก นะครับบอกเลยว่าแทนได้ทุกเรื่องอ่ะ ถ้ามันถามมาแนวนี้นะ30ข้อเนี่ย นะครับหรือ เป็นคณิตศาสตร์สัก20เนี่ย พี่ว่ามีสัก เกิน 5-6 ข้อแน่นอนที่แบบแทนปุ๊บแล้วออกอย่างเงี้ยได้เลยโดยที่เราอาจจะไม่ต้องทำวิธีทำก็ได้ นะครับนะอ่ะแต่ก็ต้องมีพื้นฐานที่แน่นก่อนโอเคไหม